ผมจะลองถอนดูนะว่า
เอาลอง
จิ๊บจิ๊บแค่เนี้ยดูดิผมแค่ขยับสองสามครั้งหนึ่งสองสามสี่ปุ๊บ
เอาเอาเอาหลายๆหัวง่ายเนาะ
ง่ายมากเลยครับไม่ได้ยากอะไรเลยครับเนี่ย
เอาเอาหลายๆหัวเอาหลายๆหัวเอาหลายๆกอ
<laughs>
แค่โดนลุม เอาคลิปกอที
หัวไชเท้าถอนใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มถอนละ ไซส์ขนาดกลาง ถึงใหญ่มีหลายไซส์เนี่ย ตรงนี้ใหญ่ครับไซส์ใหญ่มาก โอ้ใหญ่ครับใหญ่ เท่าแขนนั่น
แล้วมาถ่าย
เขาไม่ได้อยากเห็นคนถอนเขาอยากเห็นหัวไชเท้า
เอา ก็อยากให้หัว
เขาจะซื้อหัวไชเท้าเนาะเขาไม่ได้ซื้อคน
เขาก็ถ่ายคนนะสิยังไงที่ล่ะ
เอา
หายเป็นวิธีคนเผาถอน
ดงดีดงดงดงดีดง เอาถอนไปครับถอนไปอย่าอู้อย่าอู้ อย่าอู้อย่าอู้ถอนไป
เฮ้ ลองดินะลองดูนะ
<laughs>
ทั้งขาดกับขาดเลย
นี่มันหัวมันสับปะหลังหรือหัวไชเท้าเขาทำไมใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง
หัวใหญ่
เขาก็มันก็หา
มันยาวโคตรลึกโคตร ถอนไม่ขึ้นครับ ต้องใช้ต้องใช้แฉลงช่วยงัด โอ้ยโอ้หัวใหญ่ถึง อันนี้โลไม่ถึง ครึ่งโลครับหัวละครึ่งโล
คนปลูกก็งามเด้นี่
เนี่ย
เออ
คนใส่ปุ๋ยล่ะ
คนแต่ปลูกก็งาม
ต้องมีต้องมีต้องมีคาถาสวดไหมเนี่ยเวลาถอนเนี่ย
ไม่มี
เอาเอา
โอ้ยมันลื่นน่ะแกจะปน่าจะไอ
จริงๆผมว่ามันไม่ถอนยากหรอกทำท่าเหนื่อยไปงั้นแหละ
อืม
ลองบะลองที่มันจะถ่ายเองมารูปมา ลองเองดิ ดูเวลามันลื่นนี่นะเอาออกยากนาย
ของแต่ละอันก็ถอนยากยากเลย อันไหนมันง่ายมันก็ง่าย
เนาะ
อืม อืม
นั่นนั่น ทำท่าทำท่ายากทำท่ายาก
เป็น
ดูว่า
ทำท่ายากทำไม
ยกถึง
โอ้ยเออ
กลัวหักนี่ไม่กล้าถอนแรง
แกลูกงามให้
กลัวหักเลยหักของเขาเลย ยอดก็มาให้ฮัก
เอาละวะ โอ้
โอ้ย
สงสัยมันจะลึกไปถึงแกนกลางโลกนั่นแหละ เอาอันนี้ล่ะ
ลึกจริงๆน่ะลึกจริงเลยว่ะ
โอ้ดอก ดินก็ไม่ได้นุ่มมาก
นี่น่ะดูเวลายังลึกอยู่ว่ะ
นี่หัวหนึ่งนิด
เออ ครึ่งฟุตครับ หัวหนึ่งครึ่งฟุตครึ่งไม้บรรทัดนั่นน่ะ อ่ะเราดูสาวๆแล้วเราไปดูหนุ่มๆมั่ง
ไปดูหนุ่มเด้อ
ไปกับไปไป
เอาไปไหนก็ไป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 ทำไมก็มาหาดูหนุ่มๆผมจะลองถอนดูนะว่า
เอาลอง
จิ๊บจิ๊บแค่เนี้ยดูดิผมแค่ขยับสองสามครั้งหนึ่งสองสามสี่ปุ๊บ
เอาเอาเอาหลายๆหัวง่ายเนาะ
ง่ายมากเลยครับไม่ได้ยากอะไรเลยครับเนี่ย
เอาเอาหลายๆหัวเอาหลายๆหัวเอาหลายๆกอ
ง่ายนะว่าง่ายนะว่า ไม่แค่โดนลุม
กอที่ เอาไปขึ้นกอที่ ขึ้นจิ๊บนี่
โอ้ทำไมทำท่าถอนยากขนาดนั้นเนี่ยเอาอีกหัวก็ได้ครับคอยดูนะหนึ่งสองสามปึ๊บเห็นไหมครับนี่ง่ายง่ายครับไม่ยากเลย <laughs> ทุกอันง่ายมันก็ง่ายด้วย โอ้ไอ้นี่มีมีลูกมีพวงด้วยนี่นี่มีลูกน้อยมาด้วยนี่ โอ้ไอ้มีสามหัวครับมีลูกเล็กด้วย
ตีเป็นเลขก็
เอาใครยึดตีเลขก็ตีเลขเอาเด้อ คนรวยเขามาทำงานครับคนหัวคนจนก็นั่งรอซื้อหวย เป็นไงพี่
ก็บอกมาทำหลังเลยอ่ะ
ของพี่ก็ไอ้ชัยหัวไชเท้าอันไหนใหญ่กว่ากันเนี่ย
โอ้ม้วนเลยครับ
ฮะแขนพี่ก็นี่เออใหญ่พอกันเนาะ
โอ้
แนวอื่นใหญ่งี้ไหมแนวอื่นอ่ะ
บ่ใหญ่หรอก
<laughs> อ่าครับเนี่ย คือผู้ชายจะถอนง่ายเพราะว่าคุ้นนะฮะคุ้นมันเป็นแบบมันคุ้นมากมันก็เลยถอนง่ายนะครับก็เราจะถอนอีกไปประมาณสักครึ่งปีถึงจะเสร็จนะเพราะว่ามันเยอะมาก
ผู้ชายครับดูดิ โลหนึ่งได้ไหมน่ะ
โน่นครับจากนี้ก็ถึงน้องกีโน่นแหละครับ
ได้ไหม ถึงโลไหม ถึงเนาะโอ้ใหญ่มากครับ
ใครจะมาซื้อก็เตรียมตัวได้เลยนะถอนครึ่งปีครับ สวนยาวตั้งแต่บ้านประชาไทยถึงหนองกีนะฮะ มาไม่เจอก็มาถามหาคนชื่อทอนนะ คนอื่นไม่เกี่ยวเลย อ่ะเรามาดูเยาวชนคนรุ่นใหม่ถอนมั่งครับเขาถอนยากไหม เราดูผู้สูงวัยแล้วเรามาดูเด็กๆมั่ง
โอ้ย
ดูครับ
เละ
แขนเท่าลำไม้ไผ่ลำน้อยเนี่ยจะถอนไหวไหมเนี่ย ดูดิโอ้โหแขนเดียวด้วยนะโอ้โหเด็กวัยรุ่นเขาถอนแขนเดียวครับพี่น้องดูดิ เนี่ยถอนปืดถอนปืดเลยเนี่ยเขาใช้แขนเดียว
ค่อยๆทำเรื่อย
ขาดไปแล้วหลายหัวแม่
เออ โอ้ยถอนในหัวหน่อยเนาะอันใหญ่ก็ให้คนอื่นเขาถอนมันก็ถอนง่ายเลยเว้ยโอ้ยใหญ่แต่ว่านี่ โอ้ไซส์ใหญ่มากครับ
งาม
อืมกำลังงามเลย หัวหนึ่งก็ต้ม จับชายได้ครึ่งครึ่งหม้อแล้วนะฮะเนี่ย
ดีต่อมือแง่ลงได้อยู่วะ มือแง่ลงโจมขึ้นนะ
อ๋อ
มือแง่เราโจมยาย
แม่นแล้วไม่ไหมเนาะอันเขาเฮ็ดมันโดนมันก็มันมืน
มันสะดุ้งเลยดิ
มันลื่นมันลื่นมันลื่น อันพวกไม่ไหมมันกับมือมันก็
อืมเป็นยังเหนียว
เหนียวอยู่ พอมันลื่นแล้ว
เนี่ยยาย เนี่ย
ถึงโคนไปเลยน่ะ
เออเนี่ยสองมือยุ ยาย ตามจังเลขกันเลย
ดูครับผมมาในชุดลำลองนะฮะดูสิ ปกติใส่รองเท้าหนังครับวันนี้ใส่กระบิแตะมาเละเลยพี่น้อง ดูตีนครับนี่ตีนดำกว่าหม้อข้าวอีก วันนี้เสร็จไหมนี่วันนี้ สี่ไร่นี่เสร็จไหม
ไม่น่า
ไม่น่าเนาะ
ไม่มั่นใจ
ไม่น่าว่าจะพ้นฝีมือพวกเราทั้งหมดประมาณคนงานก็ประมาณสองร้อยกว่าคนนะฮะ วันนี้ดีแดดไม่ร้อนเพราะว่าสองสามวันนี้เขาบอกว่าอากาศแปรปรวนไม่น่าจะร้อนมากหรอกวันนี้
ปนยนหาเงินจ่ายรายวันไม่ทัน
นี่ วันนี้จ่ายมากไหมวันนี้วันนี้จ่ายเยอะไหมครับวันนี้
ถ้าได้จ่ายครับเพราะว่าไม่มีจะจ่าย
วันนี้จะรับหรือจะจ่ายวันนี้
รับแล้วก็จ่ายครับ
นี่ พี่น้องครับใครซื้อหวยต้องรอลุ้นนะครับประมาณเย็นๆนะครับว่าจะได้ตังค์หรือเปล่าแต่ถ้าเรามาทำงานนะครับได้ตังค์ทันทีนะครับเนี่ยเห็นไหม ทุกหยาดเหงื่อคือเงินนะฮะ มันคุ้มค่ามาก นะครับ คนขยันก็จะหาทรัพย์ได้นะครับ อะไรนะ
คนงานมันจะสางเยอะแยะ
ครับเสิงสางคนงานเยอะครับส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับเตรียมยาดมยาลมยาหม่องไว้ให้ด้วยนะ
สวสว
อ่าเขาเป็นคนแก่แบบขิงก็คือยิ่งแก่ยิ่ง ยิ่งแรงอ่ะยิ่งแบบ
รู้ไหมว่าสตรีเหล็กน่ะรู้ไหมสตรีเหล็ก
สุดๆนะฮะ ก็ ขอบคุณแรงงานนะครับที่ทำให้หัวไชเท้าสามารถโผล่พ้นดินได้ ถ้าไม่มีคนเหล่านี้เราก็ไม่สามารถที่จะได้กินหัวไชเท้านะครับ สวัสดีครับ อ่ะผู้ใดสนใจหัวไชเท้าถอนใหม่ๆนี่ติดต่อเบอร์ยังครับไอ้
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสามศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่ง
ด่วนนะครับเด้อ
ด่วนเด้อ
สวนอยู่ไสครับนี่สวนอยู่หม่องไหน
ทางเขาภาษาไทยสางน้องกี
ถนนเสิงสางน้องกีจากปากทางเขาบันพระเจ้าไทยมาประมาณสองร้อยเมตรสวนอยู่ซ้ายมือครับกำลังถอนกำลังล่างเลยผู้ใดสนใจก็มา
ผมชื่อแสน แสน ธรรมาวตาร
อ่ะเบิ่งพี่น้องก็ว่ามันมันมันใหญ่ส่ำไหนพี่เบิ่ง
อืม
ปะท้อ นี่เจ้าของสวนโชว์เองครับมึง
เมียน
แล้วท่านในล่างดินนั่นเนี่ย
มาข้างล่างดิไม่ไม่
ไม่ไม่เลยอ่ะโอเค
กรอบๆสดๆกินชั่วก็ได้ครับหวาน
อืมอืม กินโชว์ไปได้ปะ <laughs>
ยกบอยโอ้โอ้โอ้เส้นสีลุงเส้นสีพริกเส้นสีพริกโอ้โอ้มันไงบ
อืม
เหลือแต่ของแค่
<laughs>